นายอยากได้อะไรเป็น
ว้าว
พิเศษไหม
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาสร้างบ้านดูดีกว่าแล้วก็ผมจะช่วยน้องเขาด้วยนะ
อยากได้เธอมาอยู่กับเราอะ
อยากได้เธอมาอยู่กับเรา ใครเขินวะเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้บ้า
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไอ้บ้ากันนะไอ้บ้า
เซนครับ Official
เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไมกี้คนเดิมครับผมวันนี้อยู่ในรายการแกล้งน้องจีบน้องกันอีกเช่นเคยฮะนะก็หลังจากที่หายกันไปประมาณ 3-4 วันอีกแล้วครับผมทุกคลิปต้องหายทุกคลิปเลยกลับมาทำคลิปสักทีเถอะไมกี้นี่บอกตัวเองด้วยครับทุกคน <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวช่วงนี้ครับเป็นไปได้ผมจะทำการลงคลิปทุกวันให้ได้นะครับก็วันนี้เราได้ทำการชวนน้องคนหนึ่งเข้ามานะครับเป็นน้องเฟรมเมอร์นะครับเป็นเด็กปั้นใหม่ในอนาคตของผมแล้วกันนะครับนะมาอยู่คู่กับไออีกเลยแล้วกันน้องคนนี้ก็อายุ14 ปีนะครับเป็นพี่อีกปีหนึ่งและน้องเขาเป็นเพศไหนผมไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์น้องเขาด้วยเยอะๆแล้วกันฝากติดตามน้องเขาให้มียอดสักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกไม่ก็ให้น้องเขาเฉลยให้ฟังนะครับนะโอเคก็เป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอันนี้คือขอตัวเองแล้วกัน ครับผมฝากกดไลค์ตัวเองด้วยนะครับก็อย่าลืมพิมพ์คำว่า FC Mikey นะครับเยอะๆนะครับไปรับชมตอนแกล้งจีบและจีบน้องกันเลยดีกว่าไป let's go โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมได้ทำการแปลงร่างเป็น Enderman แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเดินเข้าไปในเมือง
โอเคค่ะกราบสวัสดีกันทุกท่านด้วยนะคะวันนี้มาพบกับเฟรมคุงเอสนะคะผมวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน
เปิดคลิปพอดีเลย
โลกอนิเมะประมาณนั้นเลย
ก็เดินตามสบายของผมก่อนละกันนะให้ผมมีพลังของ Enderman นะครับทุกคน
ดูดิดู ABC ดิ เนี่ย จะได้แบบแตกต่างโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
นี่ไงมันวาร์ปได้ เช่เท่
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เดี๋ยว ครับ
ตัวอะไรอะ
แกอยู่ไหนนู่นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวนะ
อ๋อลืมบอกไว้ค่ะทุกคนก็จะมี monster บางตัวนะคะที่สามารถพูดคุยกับเราได้
เอ้ย
อย่างเช่นแบบมันจะเป็น monster แปลกๆมันสามารถแบบพูดคุยกับเราได้อะ
ผมจะวาร์ปไปตรงนี้ละกันนะ
อันนี้คือความแปลกใหม่ของ mod นะครับ
ไม่โดนไม่ถึงตรงนี้ละกันตรงนี้แล้วก็
เรา หือโอ้โหมีเสียงด้วย โอเคตัดไม้กันดีกว่าทุกคน
มาแล้ว ฉันมาแล้วนะฉันพอจะน่ารักสำหรับเธอหรือเปล่าทุกคนดูว่าตัวผมมันน่ารักไหมอ่ะสำหรับผมนี่ผมชอบมากเลยนะมันน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เดินเดินกันติ้ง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 
เฮ้ยตัวอะไรอะ Enderman เหรอ เฮ้ย มีหมวกด้วยเฮ้ยน่ารักจังเลย เฮ้ยหมวกเฮ้ยขยับหัวได้ด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากเข้า ฮัลโหลฮัลโหลดีกว่าฮัลโหล
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เขาจะฮัลโหล
เสียฮัลโหลตัวพิเศษทุกคนเฮ้ยเปิดมาเจอตัวพิเศษเลยเขาบอกว่าจะเจอยากนี่เฮ้ยเจอง่ายไป
ลองดูว่าน้องเขาจะทักอะไรผมอีก
เราจะทำยังไงดีทุกคนเราทำยังไงดี
ว่าไง
ว่าไงบทสนทนายังไงดีเนาะรู้สึกหลงใหลแบบความเสน่ห์ของตรงนี้
เฮ้ย หลงไหลเลยเหรอมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องทำแบบตัวยิงๆหน่อยแล้วกันแบบ ยิงยโส
มาสร้างบ้านให้ผมไหมช่วยหน่อยสร้างบ้านไหมแบบ เพื่อแบบช่วยเราได้มีประโยชน์กับเรา
ได้นะได้เหรอ ได้นะ
ได้นะ
นี่
ไป
ปะเย่ปะให้น้องก็พาผมไปสร้างบ้าน
อุ้ยอะไรอะ
คือผมต้องทำตัวแบบว่ายันเดเลนิดนึงนะครับแบบยิงๆหน่อยเพราะว่าทรงของ Enderman มันเป็นทรงที่แบบว่าไม่ชอบให้ใครมามองหน้าแบบจะมองหน้าก็เอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ
ข้ามได้ปะเนี่ย
ได้สิระดับนี้แล้ว
อุ้ย กระโดดได้ด้วย
แต่เข้าไปตรงนั้นนะมันไม่ได้สิ
อ้าว ว่าปะ
มันไม่ได้จี
อุ้ย ไปไหนอะ
บ้านมันเล็กเกินทุกคนโอเคเอางี้เดี๋ยวผมจะถามว่า
หาย หายไปไหนอะเธอเอ้า
นายมาจากไหนเหรอนายมาจาก
เอ้า หาย
ไหนเหรอจะถามเขาดีกว่านะผมจะเป็นลุกละ
อ่ามาจากไหนหรอ
เฮ้ยระวังระวังระวัง ผมลืมอาวุธมาลงไป
ตีไปเถอะ
นี่ได้อยู่แล้วระดับฉันนะ
เราเป็นคนหมู่บ้านนี้แหละเราไม่ได้มาไหนหรอก
เราเป็นขู่บ้านนี้ล่ะอ๋อพอดีเราเดินผ่านมาอ่ะ
จะเดินแล้วจะเดินไปไหนเหรอคะ
พอดีอะเดี๋ยวพอดีฉัน กำลัง
แล้วจะเดินไปไหนหรอ
หาที่อยู่
เดินตั้งแต่แรกอะ
หาที่อยู่ดีกว่า อิโมจินิดนึง
ฉันกำลังหาที่อยู่
<laughs> ฉันกำลังหาที่อยู่
มาอยู่กับเรามา
เฮ้ยชวนอยู่เลยเหรอจะดีเหรอเนี่ยจะดีหรอจะดีหรอ
มาอยู่กับเราปะ จะดีหรอดี ดีดี
ผมเขินเลยว่าเขาเขินวะ
เฮ้ย ไปไหมไปไหมเอาไหมเอาไหมโอเค
โอเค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 
โอเคโอเคดึกแล้วเข้าบ้านมาก่อนแล้วรอให้เช้าเดี๋ยว
ผมว่าผมต้องให้อาวุธ น
เฮ้ยี่
ผมว้าเข้ามาได้บ้าน
เราจะปกป้องเองเราจะปกป้องเองครับดาบแป๊บ
นี้ได้นะ เราจะปกป้องเองเหรอเดี๋ยวผมจะบอกเองว่าฉันต่างหากที่จะเป็นคนปกป้องนาย <laughs> เอางี้
รอเช้าก่อนนะเดี๋ยวไปสร้างบ้านกัน
ผมจะให้นี้เขาดีกว่า นี่
ลองวางแล้วทุบดูอันนี้เหรอ
ใช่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 
โอเค โอ้
อาหารเป็นไงเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าชุดเกราะอันไหนแล้วเอาอันนี้แล้วกันนะผม
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเอ๊ะ
ก็ นี
โห
่ เพชรโอเคให้น้องก็ทำชุดเกราะไปก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเมื่อกี้น้องบอกเลยเราเช้าเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันได้เลยนายอยาก
ว้าว ว้าว
ได้อะไรเป็น พิเศษไหม
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้น้องเขาสร้างบ้านดูดีกว่าแล้วก็ผมจะช่วยน้องเขาด้วยนะ
อยากได้เธอมาอยู่กับเราอ่ะ
อยากได้เธอมาอยู่กับเรา ใครเขินวะเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้บ้าไอ้บ้ากันเนอะไอ้บ้า
ได้ป่ะได้ป่ะ
เอานี่ไป
อุ้ย
เรามีอุปกรณ์พร้อมนะพอดีคนเก่าให้มานะคน ให้มานะ
ของเยอะจังเอามาจากไหนอ่ะพอดีคนเก่าให้เรามาอ๋อ
เพื่อนอะเพื่อน
ป่ะเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า
ไปฮึบ
ว้าว
นี่
ตามมาแล้วอ้าวหาย
ไม่ได้หายเฟ้ย
อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยมีรถด้วย
นี่เลยโคตรเจ๋งอ่ะ
โอเค
อ่ะจะ ขึ้นมา
เออ
เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์เองนะ <laughs> อยู่ก็พาทัวร์อะไรเนี่ยเผื่อเจอที่ดีไงทุกคนครับเจอสถานที่ดีกว่าไงเฮ้ยตรงนี้สวยนะผมว่าตรงนี้สวยนะ เฮ้ยตรงนี้สวยนะนี่สวยนะตรงนี้สวยนะ
ตรงนี้สวยนะโอเคป่ะ
ทุกคนคิดเหมือนกันไหมมันจะเป็นแบบ feel ชายหาดนิดนึงอะเนาะ
เรามาสร้างบ้านกันดีกว่า
ได้เลย
อยากได้บ้านยังไงอ่ะ
ยังไงดีอะยังไงก็ได้ดีกว่ายังไง
อืม
ก็ได้ที่นายชอบที่นายชอบด้วย
อยากได้บ้านยังไงอ่ะ
เพราะห้องน้ำเอาไงอ่ะทุกคนห้องน้ำมันควรจะอยู่ด้านล่างไหมอยู่ห้องล่างนิดนึงดีกว่า
โอเคได้แล้ว
มาทุกคนผมทำห้องน้ำเสร็จผมว่าน่าจะพอแล้วดีกว่านะก่อนที่มันจะเยอะเกินนะครับก็ว่าทุกคนน่าจะอิ่มเอมกันแล้วแหละตอนนี้หรือใครอยากที่จะดูอีกก็สามารถที่จะกระทืบไลค์ถึง 10,000 ไลค์เดี๋ยวผมจะทำ
เฮ้ยคำนี้เราต้องบอกคำนี้กับเขา
EP 2 ให้นะครับเกี่ยวกับ monster จีบอะไรเงี้ยผมจะเนียนให้ได้ต่อไปนะครับนะโอเคไหม
ตอนสร้างบ้านเสร็จ
ก็นะผมเชื่อว่าชาวประชากรชาวไมกี้ต้องทำได้แล้วแหละ
นี่ เราต้องเอาคำนี้ให้เขาตอนเขาสร้างบ้านกับเราเสร็จ
10,000 ไลค์น่าจะช่วยกันได้แหละนะชาวแก๊งไมกี้น่าจะเก่งอยู่แล้วโอเคแล้วก็ผมจะเติมน้ำทิ้งไว้นะครับเป็นเขาเรียกว่าห้องน้ำธรรมชาติมันเหมือนนะมันเหมือนห้องน้ำธรรมชาตินะอยู่กับแบบแผ่นดินอยู่กับดินนะ
นี่ เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในใจดีใช่ไหม
เฮหาย
อยู่ในใจอยู่ในใจเห็นไหม
เอ๊ะ
นี่อยู่ในใจ
อยู่ในใจเอ๊ะ
เราโดนขัง
รู้ได้ไงอ่ะว่าเราพูดอะไรเฮ้ยใจเชื่อมกันปะเนี่ย
ชิบหายละ
ใจเชื่อมกับเราปะเนี่ยรู้ได้ไงอ่ะเราพูดอะไรเราคิดอะไรอยู่รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่บอกหรอก
เธอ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 
ไม่บอกหรอก
เฮ้ยรู้อีกแล้วเฮ้ย
ไงรู้เฉยอะ
เฮ้ยคู่วะเนี่ยเฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยใจเชื่อมกันปะเนี่ย
ชิบหายแล้วแม่งหลุดอะเผลอหลุดด้วยทุกคนผมหลุดอะ
เฮ้ย เธอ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 
อ้าวตรงนี้ก็มีไฟอยู่แล้ว
เธอ อ่า อะไรเราปะ <laughs> ดูดู
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
ชอบชอบ เป็น
ไปละกัน
นี่เถอะเราปกป้องไง เฮ้ยขอโทษ
ไม่เป็นลางไม่เป็นไร
เราขอโทษ
ไว้มาสร้างด้วยกันใหม่ด้วยกันใหม่
เราขอโทษ เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไว้มาสร้างด้วยกันใหม่แล้วกันนะทุกคนนะและผมจะบอก
เดี๋ยวเราซ่อมให้
แล้วจะผมบอกว่า แท้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่แท้
เอ้ย
ปิดแม่งเลยมากวนใจทำไมวะเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นแฟนกันนะนี่กันนะ นี่หัวใจด้วยนี่
เฮ้ย เฮ้ย
มา EP นี้รู้สึกว่ามัน
เดี๋ยวซ่อมตรงนี้ก่อน
เขินๆยังไงก็ไม่รู้ว่าทุกคน ก็โอเคนะครับก็ยังไงใครที่อยากดูอีกก็ช่วยกระทืบไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็ไปติดตามน้องเขาเยอะๆด้วยนะครับเดี๋ยวทำให้แน่นอนครับ
ปึ๊บ อ้อ
EP 2 นะครับ
ครับทำอะไรอ่ะเธอ
โอเคเดี๋ยวจะมาสร้างบ้านแล้วก็ไปตีมังกรอีกนะครับโอเคนะผมก็สอนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ทำอะไรอ่ะเธอ
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยเดินไปจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ไปละ